สำหรับการเดินทางของ View Finder ในครั้งนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์แบบนี้ก็ต้องออกไปหาสถานที่หลบร้อนริมชายทะเลกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ แต่ว่า จะเป็นที่ไหนกันล่ะ ที่สามารถทำให้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติรายล้อมไปด้วยขุนเขา แล้วก็ทะเลอันดามันตามคุณภูริไปพร้อมๆกันใน View Finder รู้แน่นอนครับวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ View Finder ครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางจากจังหวัดพังงา เพื่อที่เดินทางไปยังจังหวัดระนองครับ ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมพาคุณผู้ชมเดินทางไปเที่ยวยังหมู่เกาะสุรินทร์ซึ่งที่นั่นเนี่ยนะครับมีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะฮะใต้ท้องทะเลนี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์สุดๆ จังหวัดระนองที่ผมกำลังจะไปในวันนี้ก็ไม่แพ้กันครับ มีทรัพยากรทางธรรมชาติ มีความอุดมสมบูรณ์มากมาย เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันครับ ว่าเป็นจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปนะครับ ผมขอแวะเติมแก๊สสักนิดหนึ่งก่อนครับ
แน่นอนนะครับว่าการเดินทางเที่ยวในภาคใต้นั้น ก็เริ่มจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นทุกวัน เพราะว่าเราสามารถหาปั๊มเติมแก๊สได้อย่างง่ายๆ แค่นี้ก็หมดความกังวลเรื่องของการเดินทางแล้วล่ะครับ
เป็นไงบ้างครับ สะดวกสบายมากเลยใช่ไหมครับ สมัยนี้นะครับ ถ้าเผื่อเราเลือกใช้ระบบแก๊สกับรถยนต์ของเราเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกมากมาย มีตังค์เหลือมาท่องเที่ยวอีกด้วยครับ ผมเป็นคนเดินทางบ่อยครับ ผมถึงเลือกใช้พลังงานทดแทน นั่นก็คือการติดระบบแก๊ส การติดระบบแก๊สให้กับรถยนต์คู่ใจทั้งทีทำไมต้องเลือก Energy Reform ครับ
เพราะแก๊สรถยนต์ Energy Reform ผลิตจากโรงงานชั้นนำของโลกประเทศอิตาลี มั่นใจได้เลยครับ กับศูนย์บริการ Energy Reform ทั่วประเทศ เรายังมีศูนย์ Technical Support และ Call Center ที่จะคอยดูแลคุณและให้คำปรึกษาทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
ระบบแก๊สรถยนต์ระดับโลกจากอิตาลี ติดแก๊สติด Energy Reform จังหวัดระนองนะครับเป็นเมืองเล็กๆ ตอนบนสุดของภาคใต้ฝั่งตะวันตกแถบทะเลอันดามันนั่นเองครับ ในอดีตจังหวัดระนองนั้นเป็นเมืองแห่งความมั่งคั่งทางทรัพยากรธรรมชาติใต้ดิน ที่เรียกกันว่าตะกั่วดำหรือดีบุก มีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองเศรษฐกิจตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 แน่นอนนะครับว่าพื้นที่กว่า 85% ของเมืองระนองนั้น ถูกปกคลุมไปด้วยภูเขาสลับซับซ้อน และผืนป่าสีเขียว ลาดลงสู่ทะเลอันดามัน จนทำให้ที่นี่นั้นได้รับการยกย่องว่ามีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองครับ
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่อีกสถานที่สำคัญของจังหวัดระนองนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมีชื่อว่าสวนรักษาวารินนะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะของคนเมืองระนองที่นี่มีจุดเด่นก็คือว่ามีน้ำพุร้อนที่ผุดขึ้นมาครับซึ่งเขาบอกว่าน้ำพุร้อนของที่นี่นะครับได้รับการสำรวจจากกรมวิทยาศาสตร์บริการว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่ไม่มีแร่กำมะถันเจือปนอยู่แต่ยังมีแร่ธาตุอื่นเนี่ยสมบูรณ์มากๆเหมาะกับการใช้เป็นวารีบำบัดซึ่งเขาบอกว่าแต่ละบ่อเนี่ยนะครับก็มีประวัติความเป็นมาและบางบ่อเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นบ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ โอ้ร้อนครับคุณผู้ชมอันนี้นี่นะครับเขาเรียกว่าบ่อพ่อครับที่นี่นี่นะครับเขาจะมีอยู่3บ่อด้วยกันก็คือบ่อพ่อบ่อแม่แล้วก็บ่อลูกซึ่งเขาบอกว่าแต่ละบ่อเนี่ยนะครับก็จะมีอุณหภูมิประมาณ65องศาซึ่งเขาบอกว่าน้ำจากบ่อแห่งนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์และก็บริสุทธิ์มากๆจนเขานำเข้าไปใช้ในพิธีพุทธาภิเษก ซึ่งทำให้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบ5รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ
พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้เสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้และได้พระราชนิพนธ์จดหมายเหตุประพาสใต้โดยทรงใช้นามแฝงว่านายแก้วทรงเล่าถึงบ่อน้ำพุร้อนเมืองระนองไว้จากหลักฐานดังกล่าวข้างต้นนี้บ่งชี้ให้เห็นว่าน้ำพุร้อนธรรมชาติระนองเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่ามหาศาลและคุณประโยชน์นานับประการด้วยคุณสมบัติของน้ำแร่ที่ไม่มีกลิ่นกำมะถันน้ำใสสะอาดทำให้ระนองนั้นมีความโดดเด่นเรื่องของน้ำแร่ธรรมชาติและเมื่อครั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จย่านะครับเสด็จเยือนระนองในปีพ.ศ. 2510 ได้ทรงพระราชทานนามสวนสาธารณะแห่งนี้ว่าสวนรักษาวารินอันเนื่องมาจากว่ามีการนำน้ำแร่ไปใช้ในการบำบัดรักษาโรคได้ผลและทำให้คนเมืองระนองนั้นมาบำบัดรักษาโรคด้วยการแช่น้ำร้อนกันเป็นจำนวนมากในปัจจุบันนี้นั่นเองครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งความโชคดีของคนระนองนะครับที่มีบ่อน้ำแร่ธรรมชาติที่มีคุณภาพดีแบบนี้เนี่ยนะครับให้เขาได้ใช้รักษาแต่ก็ไม่เพียงเท่านี้นะครับที่เมืองระนองแห่งนี้เนี่ยนะครับยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายโดยเฉพาะเกาะที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อมากๆนะครับในเรื่องของทรัพยากรที่งดงามมีน้ำทะเลที่ใสชายหาดที่สวยเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือไปเกาะพะยามครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเกาะพะยามกันแล้วก็บอกว่าเกาะนี้เนี่ยนะครับเป็นเกาะที่สวยที่สุดบริเวณตอนบนของทะเลอันดามันนั่นก็คือว่าถ้าถัดจากพม่าลงมาแล้วก็เป็นจังหวัดระนองแล้วก็มีเกาะพะยามเนี่ยนะครับที่เป็นเกาะที่สวยที่สุดและกำลังมาแรงมากๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าที่นั่นเนี่ยทำไมฝรั่งก็ถึงชอบไปกันนักหนา เขาบอกนะครับว่าที่เกาะพะยามเนี่ยนะครับมีประวัติความเป็นมายาวนานมากตั้งแต่ตอนอังกฤษที่เริ่มมาล่าอาณานิคมนะครับมีพม่าเนี่ยนะครับเป็นประเทศในอาณานิคมเนี่ยนะฮะ ก็เริ่มที่จะรุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยเกาะพะยามนี่ถือว่าเป็นเกาะที่ตั้งที่เราเอาไว้ยันไม่ให้พม่าเนี่ยลุกล้ำเข้ามามีประวัติความเป็นมาที่ค่อนข้างยาวนานแล้วก็ทำให้มีวิถีชีวิตของคนบนเกาะพะยามเนี่ย ยาวนานมาถึงยุคปัจจุบันนี้ครับ
สำหรับเกาะพะยามที่เรากำลังเดินทางไปนี่นะครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกาะของจังหวัดระนอง ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ รวมถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมา และวิถีชีวิตของคนบนเกาะแห่งนี้ ก็มีความน่าสนใจไม่น้อย ลองตามไปดูพร้อมๆกันครับ
เอาละครับที่นี่คือเกาะพะยามครับแหมเราได้เดินทางมาประมาณสัก40 นาทีถือว่าเกาะแห่งนี้นะครับยังคงความเป็นธรรมชาติไว้อย่างสมบูรณ์มากๆเห็นด้านหลังนี่จะเป็นป่าโกงกางนะครับแล้วชายหาดที่ผมอยู่ในขณะนี้นะฮะมีชื่อว่าหาดเขาควายก็จะมีเป็นบังกะโลต่างๆแล้วก็เป็นรีสอร์ทเล็กๆเนี่ยแฝงอยู่ด้านหลังพุ่มไม้ซึ่งทำให้เราได้ซึมซับถึงความเป็นธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เขาบอกว่ากิจกรรมที่นี่นะครับนอกจากการเล่นน้ำแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีเรือคายักให้เราได้ลองพายกันด้วยเดี๋ยวผมจะไปพายเรือคายักสำรวจบริเวณป่าโกงกางทางด้านนั้นนะฮะแล้วก็บอกว่าถ้าเลยไปเรื่อยๆอีกสักนิดหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะไปพบกับ ชาวมอร์แกนครับที่นี่ก็มีชาวมอร์แกนเหมือนกันแต่อาจจะเป็นคนละกลุ่มกับที่อยู่ที่เกาะสุรินทร์ ไป กิจกรรมที่เราจะทำได้เวลาเรามาเกาะพะยามนะครับนั่นก็คือการพายเรือคายักนะครับผมเลือกที่จะพายเรือคายักแล้วก็ล่องไปดูบริเวณที่เป็นป่าโกงกางครับเพราะเขาบอกว่าป่าโกงกางของจังหวัดระนองเนี่ยนะครับเป็นป่าโกงกางที่ได้รับการอนุรักษ์ ถือว่าเป็นผืนป่าโกงกางที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ
Questo è un test di sicurezza per il sistema gas auto di Energy Reform.
ดูไม่ทันใช่ไหมครับ ดูอีกครั้งครับ
มั่นใจ ระบบความปลอดภัยของ Energy Reform ตัดแก๊สทันทีที่เกิดเหตุ
เรากล้ารับประกันเครื่องยนต์พังและอัคคีภัยสูงสุด 1,300,000 บาท
ไม่พอใจเรายินดีคืนเงินครับ
ระบบแก๊สรถยนต์ระดับโลกจากอิตาลี ติดแก๊ส ติด Energy Reform
เอาละครับที่เกาะพะยามแห่งนี้นะครับก็มีชาวบ้านนะครับซึ่งอาศัยอยู่มาตั้งแต่นมนานนะครับโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็คือนายศาสตร์กล้าศึก ซึ่งนายศาสตร์กล้าศึกเนี่ยเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลาม หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับก็มีชุมชนของชาวพุทธได้เดินทางมาอาศัยอยู่บนเกาะนี้นะครับทำให้ที่นี่นะครับมีศูนย์รวมจิตใจก็คือวัดเกาะพะยาม แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือกันมากๆนั่นก็คือพ่อตาหินขาว เดี๋ยวเราจะไป ดูกันครับว่าที่นั่นเป็นยังไง อันนี้คือแม่ย่านางเรือหัวเรือนะครับก็จะเป็นไม้ท่อนเดียวกันบางทีก็เรียกว่ากระดูกงูที่มันจะยาวมาถึงหัวเรือ อันนี้ก็น่าจะเป็นของเรือเก่าๆเขาก็นับถือกันว่าหัวเรือเนี่ยเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มีแม่ย่านางอยู่เมื่อเขาที่จะเปลี่ยนเรือ เขาก็จะนำหัวเรือที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาเรียกว่าเอามาจำเริญก็คือเอามาวางไว้ เขาบอกว่าถ้าเผื่อใครที่มาเกาะพะยามนะครับแล้วก็มีสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามให้มาขอ พ่อตาหินขาวแล้วท่านก็จะ ได้อย่างที่ตั้งใจ พอออกมาทางด้านนอกนี้นะครับเราก็จะมองเห็น อันนั้นคือโบสถ์ที่ลอยอยู่กลางน้ำนะครับเป็นโบสถ์ของวัดเกาะพะยามแล้วก็จะมีพระพุทธรูปอยู่เดี๋ยวเราไปดูตรงจุดนั้นกันดีกว่า ที่เราเห็นนี่นะฮะก็จะเป็น อุโบสถที่ตั้งอยู่กลางน้ำแล้วก็ประดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลา องค์ใหญ่เอาไว้
เกาะพะยามไม่เพียงแต่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนพลเมืองที่น่าศึกษา และในด้านศาสนานั้นนะครับ ที่เกาะพะยามแห่งนี้ก็มีวัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาที่มีชื่อว่าวัดเกาะพะยาม ซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากวัดโดยทั่วๆไปครับ กล่าวคือตัววัดจะตั้งอยู่ติดกับชายทะเล แต่มีโบสถ์ตั้งอยู่กลางทะเล โดยมีสะพานเป็นตัวเชื่อม เป็นโบสถ์แบบที่เรียกกันว่าอุทกเขปสีมา คือโบสถ์ที่สร้างอยู่ในน้ำ
ที่วัดเกาะพะยามแห่งนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธบนเกาะพะยามนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยนะครับเมื่อมีประเพณีงานบุญเนี่ยก็มักจะมาทำบุญกันที่นี่เขาบอกว่าวิถีชีวิตของคนเกาะพะยามแห่งนี้นะครับเขาผูกพันกับการปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งครับมาเป็นเวลายาวนานเขาบอกว่าพืชชนิดนี้นะครับถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดระนองเลยก็ว่าได้นั่นก็คือการปลูกต้นกาหยูกาหยูคืออะไรเดี๋ยวไปหาคำตอบกันครับ
สำหรับกาหยูหรือมะม่วงหิมพานต์ที่เรารู้จักกันดีนั่นนะครับคือพืชที่ขึ้นชื่อที่สุดของเกาะพะยามแห่งนี้เลยนั่นเองครับแต่ขั้นตอนการผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เกาะพะยามนี้นะครับต้องบอกว่าไม่เหมือนในเมืองระนองนะครับเพราะว่าชาวบ้านที่นี่นั้นเขาใช้วิธีการเผาแบบดั้งเดิมโดยการใช้ฟืนเม็ดที่ได้ออกมานั้นก็จะมีกลิ่นหอมกว่าปกตินั่นเองครับที่เกาะพะยามแห่งนี้นะครับยังเต็มไปด้วยเรื่องราวความมีเสน่ห์วิถีชีวิตชาวเกาะอย่างเห็นได้ชัดถึงแม้ว่าเกาะพะยามแห่งนี้นะครับจะถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวมานานแล้วก็ตามแต่ชื่อของเกาะพะยามนั้นก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนักอาจจะเป็นเพราะว่าที่เกาะพะยามแห่งนี้ยังไม่เจริญด้วยวัตถุมากพอก็เป็นไปได้และนั่นเองล่ะครับที่ทำให้เกาะพะยามยังคงเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตของคนบนเกาะอย่างแท้จริงพวกเขามีศูนย์รวมจิตใจที่คอยยึดเหนี่ยวและพวกเขายังคงสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำกับต้นกาหยูมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ
เอาละครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกับรายการ View Finder ได้ใหม่ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
เอาละครับสุดท้ายก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าพฤติกรรมของมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยแหละครับที่เป็นตัวสำคัญทำให้โลกของเรานี้เปลี่ยนไปอย่างการติดตั้งระบบแก๊สในรถยนต์เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณอีกก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Energy Reform ที่เป็นพลังงานทางเลือกใหม่คุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มความสดชื่นให้กับโลกของเราได้แบบ Green Life ครับ